สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามสิงคโปร์สปปลาวไต้หวันนะครับ วันนี้นะครับก็มารื้อ ชุดคลัตช์ตัวแรงนะครับ หกหกชักห้านะครับตัวนี้นะครับ ทางถนนก็มี หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ จี ครับ อันนี้ก็ในสนาม สองร้อยหนึ่ง เมตรนะครับ ก็หาความเร็วอยู่นะครับ ในย่าน หนึ่งร้อยสามสิบ บวกนะครับ สองร้อยหนึ่ง เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารื้อดูชุดคลัตช์กันก่อนนะครับ อันนี้เครื่อง เริ่มจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ทั้งเรื่องของเสื้อฝาข้อนะครับ ทุกอย่าง balance นะครับ แต่ว่ามีปัญหาอยู่อย่างเดียวก็คือชุดคลัตช์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะ modify เปลี่ยนชุดคลัตช์กันนะครับ ไหนๆก็จะรื้อแล้วนะครับ หลายคนคงอยากทราบว่าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ใส่คลัตช์โซนิกนะครับ ต้องทำอะไรบ้าง แปลงอะไรบ้าง นะครับ แล้ว modify ยังไงบ้างนะครับ ต้องแปลงตรงไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารื้อดูพร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องถอดคอท่อออกก่อนนะครับ เพราะว่าคอท่อนะครับ มันใหญ่นะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ซีซีสูงนะครับ คอท่อก็ใช้คอใหญ่นะครับ ติดหมดเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอา คอท่อออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็วันนี้ใส่ชุดลำลองอยู่บ้านสบายๆนะครับ แต่งตัวไม่ค่อยหล่อนะครับ วันนี้ แต่ว่าจะไปแต่งตัวหล่อทีก็เวลาไปสนามอะครับ เพราะว่าคนเยอะครับ ก็เอาคอท่อออกก่อนนะครับ อย่างแรกเลย ปลายท่อนะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่า ปลายท่อมันมีคอสวมนะครับ สามารถเอาคอออกอย่างเดียวได้เลยนะครับ ก็จะขันยากมากนะครับ เพราะว่าคอท่อมันใหญ่นะครับ ขนาดมันเต็มเลยอะนะครับ ติดเสาพอดีเลย ติดเสาคอท่อพอดีเลย ติดน็อตหนักพอดีเลยครับเนี่ย ขันยากนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็จัดการนะครับ ให้รถหลับก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ให้มันนอนก่อน เพราะว่าเราขี้เกียจเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องลิตรละพันสี่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่อยากถอดออก <laughs> ไม่อยากทิ้งนะครับ เสียดายนะครับ เพิ่งใส่ไป จัดนอนรถเลยครับ แล้วก็ยิงน็อตออกนะครับ ตอนนี้ เอาละครับ ถึงขั้นตอนเปิดฝาแท้งแล้วนะครับ มีจุดมีเต่งให้เคาะอยู่นะครับ อย่าเคาะผิดจุดนะครับ ฝาแตกครับ อันนี้ก็เอาสายคลัตช์ออกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับ ช่วงในนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ก็ข้างในนะครับเป็นเวทนะครับที่ทำเองนะครับเวทสร้างนะครับแล้วก็ชุดคลัตช์โซนิกเป็นของมือสองแท้ติดรถนะครับ มันก็จะ จบ กว่าของเทียมนะครับ ก็คือว่า ใช้แล้วปัญหามันน้อยกว่าแค่นั้นเอง นะครับถ้าเกิดว่าเป็นของเทียมนะปัญหามันเยอะนะครับ แรกๆก็ดีพอใช้ไปนานๆมันก็จะสึกจะทรุดนะครับแล้วก็
บ้าอะไรเงี้ยทั่วไปใต้ใต้ถึงก็ไม่ได้ถึง
เรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> จะยุบนะครับจะเบี้ยวนะครับอ่ะ
ติดที่ดิ
ตอนนี้ครับผมก็มีปัญหานะครับนี่
เอ้ยเอ้ยไปไอ้ได้กระถอนมีงานอะไรอะ
ถ้วยคลัตช์โยกได้ นะครับ
เหรอเออเดี๋ยวคืนนี้จะไป
สาเหตุที่ถ้วยคลัตช์โยกได้นะครับนี่ครับเห็นไหม ก็คือนะครับ
ทางแม่มันจะ
ตอนแรกมันก็พอดีนี่แหละนะครับ แต่รถคลัตช์มันแข็งไม่หน่อยนะครับก็เลยไปกึง
เดี๋ยวไปเฉียวด้วยแล้วคืนนี้
บูทตัวหลังออกพอกึงบูทตัวหลังออกปุ๊บนี่ครับเป็นงี้เลย
เขาเปิดเขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
นี่ครับ ซุ้มคลัตช์
เขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ซุ้มคลัตช์โยกอย่างนี้เลยนะครับนี่ ปัญหานี้นะครับคือเวลากำคลัตช์แล้วรถ รถไม่หยุดนะครับกำคลัตช์แล้วรถไปเหมือนคลัตช์จะเกาะนะครับคลัตช์ไม่ปล่อยคลัตช์ไม่จากนะครับ
สี่ตังค์ตัวเท่าไหร่ มีอยู่ไม่กี่พันเอง
มันก็ลั่นก๊อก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 นะครับรถมันจะไปอย่างเดียวเวลากำคลัตช์นะครับบางจังหวะก็กำอยู่บางจังหวะก็กำไม่อยู่นะครับนี่ครับ อาการนี้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราถอดออกมานะครับเพื่อที่จะ
โอ้นานไป
เช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ผมกินอะไรอะ
บูทมันสั้นไปหรือไงนะครับหรือว่าเรากึง ไอ้ตรงสี่รูเนี่ยเยอะไปนะครับตรงที่ใส่น็อตเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราถอดมาพิจารณากันดูเลยครับ
ผมจะโบเลยเนี่ยมาโบผมด้วยนะ
ก็ตอนนี้นะครับ ถอดเวทออกก่อนนะครับนี่เวทเอาออกง่ายครับ ทำเองใช้เองครับแปลงเองครับ พอมันใช้ไม่ได้ก็ต้องแก้เองครับเพราะไม่รู้จะถามใครครับก็ทำเองครับ ตอนนี้นะครับไอ้นี่เลย มันโยก ก็ให้ตัวเยอะเกินนะครับอ่ะดึงออกมานะครับผมก็ ดูแล้วมันก็ปกติหมดนะนะ ไม่เห็นมันจะมีอะไรผิดปกติ เลยนะครับ แต่ว่ามันโยกได้ยังไงครับเนี่ย ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าส่วนถ้วยคลัตช์นะครับแน่นนะครับ แน่น
ครับจะขาตัวนี้กัน
ใช่ครับ นี่อันนี้ก็ย้ำใหม่นะครับแน่นใช้ได้นะครับ มีปัญหาอย่างเดียวคือเวลาเครื่องเย็นเนี่ยบีบใช้งานได้ปกติแต่เครื่องร้อนวิ่งกลับมากำคลัตช์ไม่อยู่นะครับนี่ <laughs> เป็นเจอกับรถผมเองเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ประกอบไปนะครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าเอ๊ะเป็นที่อะไรนะครับเพราะว่าผมมีช่างประกอบนะครับส่วนตัวอยู่นะครับหนึ่งคนนะครับ ก็ดูปกติดีนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวลองนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โยกดูนะครับ มันก็ให้ตัวหน่อยหนึ่งนะครับ โยกได้นะครับ ก็ปกตินะครับ บูทนะครับ ตัวนี้ก็ผมใช้อยู่นะครับแปดครึ่งถึงเก้ามิลนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ฝาคลัตช์ด้วยนะครับ อยู่ที่ฝาคลัตช์ด้วย เฟืองขับก็ปกติชุดนี้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจเลย ไม่มีปัญหาแน่นอน มีปัญหาแค่ชุดหลังนี่แหละนะครับ ชุดหลังทีนี้เรานะครับจะแก้ยังไงนะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจนะครับ ของเราแล้วแหละนะครับ ว่า เอ๊ะ เรากลึงตัวนี้เยอะไปหรือเปล่านะครับ หรือเรากลึงตัวนี้พอดี แต่ว่าบูทมันต่ำไป ถ้าบูทมันต่ำไปนะครับ มันก็ทำให้นะครับ ชุดนี้นะครับ ไม่ยันกันนะครับ พอไม่ยันนะครับ มันก็หลวม เวลาบีบคลัตช์คลัตช์ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ เอาไม่อยู่นี่ไม่ใช่ว่าคลัตช์ลื่นนะ คลัตช์จะจับดีนะครับ คลัตช์ไม่ลื่น แต่เวลากำคลัตช์ใส่เกียร์แล้วเบิ้ลไม่ได้แล้วเกียร์แข็งนะครับ ใครที่เจอปัญหานี้อยู่ก็ดูไว้เลยนะครับ ผมก็จะมาแก้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องดูชุดนี้แหละนะครับ เพราะว่าชุดเนี้ยเรามันมีแหวนรองนะครับ เรายิงน็อตเข้าไปปึ้งนะครับ ยิงเข้าไปแน่นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ เผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ แปลงเองนะครับทำเองแปลงเองนะครับ ก็ต้องแก้เองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาแหวนออกก่อน เราใส่ถ้วยคลัตช์เข้าไปขอบคุณครับ เราถ้วยคลัตช์ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาชุดนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าสี่ขากับสี่รูประกบแผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กอยู่นะครับ แล้วก็สปริงล็อกนะครับ แผ่นดึงสปริงดึงไว้นะครับ แล้วก็ใส่ชุดนี้เข้าไปก่อนนะครับ เริ่มแรกเลย หาจังหวะก่อนนะครับ อืมอันนี้ก็คือลงแล้วนะครับ สุดแล้ว ก็เดี๋ยวดูในรูนะครับ ซูมมาดูในรูกัน ในรูเนี้ยนะครับ ถ้าเรากลึงไอ้ตรงเนี้ยเยอะไปนะครับ กลึงไอ้สี่รูเนี่ยเยอะไปนะครับ มันก็จะทำให้นะครับ แกนเกียร์เนี่ยโผล่ขึ้นมา อ่าขออภัยแกนสเตอร์เนี่ยตรงเนี้ยนะครับโผล่ขึ้นมา พอแกนสโตสเตอร์ครับ พอแกนสเตอร์โผล่ขึ้นมาปุ๊บ แล้วเรานะครับ ก็ล็อกน็อตใส่แหวนใช่ไหมแหวนตัวเนี้ยนะครับ มันจะไม่ยันไอ้สี่รู มันจะไปยันกับแกนสเตอร์ อ่า แกนคลัตช์ตรงนี้นะครับทำให้ตัวเนี้ยเขย่าได้ รถไม่มีคลัตช์ก็คือบีบคลัตช์แล้วรถไม่มีคลัตช์คลัตช์หายนะครับ บีบคลัตช์แล้วรถยังวิ่งอยู่นะครับ ก็เป็นที่ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็วิธีแก้นะครับของผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมจะเปลี่ยนไอ้ฐาน สี่รูเนี่ยใช้ของใหม่นะครับสี่รูสี่ขาเนี่ยใช้ของใหม่ นะครับใส่เข้าไปเพื่อให้มันสูงขึ้นมากว่าเดิมเพราะว่าของเก่าเนี่ย มันก็ใช้งานสึกมาแล้วนะครับแล้วอีกอย่างผมใช้ฝาของ เอ็ม เอส แปลงนะครับไม่ได้ใช้ฝาเดิมเจาะหรือฝาสร้าง นะครับมันก็เป็นรถแข่งด้วยนะครับการจับมันก็ต้องดีหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นรถขี่เล่นทั่วไปอะนะครับใช้บูทประมาณแปดครึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องกลึงเยอะก็ใช้ได้นะครับแต่นี้เป็นรถแข่งแบบว่า ต้องเน้นเน้นเน้นมากเลยครับนิดนิดหน่อยไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เราจะ ถอดออกนะครับเปลี่ยนกันนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็ modify แล้วนะครับ อ่า modify แล้วนะครับชุด ขานะครับโอ้ยขออภัยครับมือโดนกล้องนะครับนะ แล้วก็จะทำการนะครับ เปลี่ยนสปริงคลัตช์ด้วยนะครับ เพื่อที่ให้มันนิ่มกว่าเดิมนะครับในกรณีที่แผ่นคลัตช์เราแข็งเอ้ยไม่ใช่ ในกรณีที่สปริงคลัตช์เราแข็งนะครับแผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์มีสองแบบนะครับก็แบบพวกคาร์บอนพวกผ้าธรรมดานะครับแล้วแต่เกรดแล้วแต่ราคาแล้วก็ผสมทองแดงนะครับอันไหนที่มันผสมทองแดงน้อยนะครับมันก็จะหนึบหนึบมากนะครับสปริงคลัตช์ก็ต้องใช้นิ่มๆถ้าใช้แข็งๆนะคลัตช์มันก็ไม่คายเหมือนกันนะครับแต่ในกรณีที่ว่า แผ่นไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่นะครับทองแดงเยอะนะครับมันจะลื่นก่อนพวกนั้นนะก็ใช้สปริงแข็งได้ นะครับงงไหมครับเนี่ยผมอธิบายเองยังงงเองเลยนะครับ <laughs> อันนี้นะครับอ่ะสังเกตเห็นไหม ตอนแรกตอนแรกนะครับไอ้ตรงเนี้ย นะครับมันต่ำลงไปนะครับเดือยมันโผล่ขึ้นมา อ่าเดือยมันโผล่ขึ้นมาพอยิงน็อตยิงน็อตล็อกนะครับเอาแหวนล็อกแล้วเนี่ย นะครับแหวนเนี่ยมันไม่ได้ค้ำชามตัวนี้นะครับมันไปค้ำแกนคลัตช์ก่อน นะครับมันก็เลยโยกให้ตัวได้นะครับอ่าแต่ตอนนี้ผมได้แก้ไขแล้วนะครับนี่ครับ คลัตช์ก็ดึงได้แล้วนะครับนี่ครับปกติแล้วนะครับอ่าเวลาใส่ต้องดึงด้วยนะดึงอย่างนี้ด้วย นะครับอ่าแล้วอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูเลยนะครับ ฮะ ไม่เปิด เปิดชุดข้าง อ่าเดี๋ยวผมจะ ยิงน็อตล็อกคลัตช์เลยนะครับนี่ยิงล็อกแบบนี้เลย นะครับอ่ะกดกดไว้หน่อยนะแบบนี้นะ อ่ะสามทีแก๊กแก๊กสี่ห้าเนี่ยแน่นแล้วอยู่แล้วนะครับเอามือขันไม่ออกแล้ว นะครับ ถ้ามือขันออกก็ไม่ต้องใช้บล็อกไม่ต้องใช้ประแจแล้วคนนั้นนะใช้มือขันน็อตเอาเลยนะครับนี่เห็นไหม ไอ้สี่รูเนี่ย นะครับกับสี่ขาเนี่ยมันจะยกขึ้นหากันได้ในกรณีที่เราใส่สปริงคลัตช์นะครับใส่แผ่นกดเข้าไปนะครับเวลาเราเหยียบคลัตช์หรือบีบคลัตช์ปุ๊บ นะครับมันจะดันสี่ขาสี่รูเนี้ยลงไปแบบนี้ปุ๊บเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้คลัตช์คลายมันจะมีรอบฟรีเบิ้ลได้อ่าเบิ้ลโดยที่รถไม่ไปนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยคลัตช์ ปุ๊บ นะครับมันก็จะแน่น ไปไม่ได้แบบนี้นะครับไปไม่ได้เพราะว่าแผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กแล้วก็สี่ขาสี่รูเนี่ยจับกันหมดแล้วนะครับถ้าเป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะเรียกหกขาหกรูนะครับภาษาผมนะครับเนี่ยพอเรา คลัตช์จับปุ๊บไปไม่ได้นะครับอ่าแต่พอเราบีบคลัตช์ปุ๊บ นะครับไปได้หมุนได้นะครับนี่ครับ แบบนี้เลยหมุนได้ นะครับทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะ เราประกอบรถไปนะทำไมเราบีบคลัตช์แล้วคลัตช์มันไม่จากนะครับ เป็นที่อะไรนะครับเราก็ให้มาดูที่ตัวนี้เลยนะครับนี่ หนึ่งเลยนะครับระยะ กดของฝาคลัตช์นะครับก็คือระยะกด ลูกปืนนะครับก็คือตัวนี้ อ่า หนึ่งเลยนะครับระยะกดลูกปืนคือตัวนี้เลย นะครับบางคนนะครับ กดไปนะครับลูกปืนไปค้ำ ค้ำราวคลัตช์ค้ำน็อตนะครับคือบูทต่ำไปนะครับ สองเลยนะครับระยะกดไม่ถึง นะครับพอระยะกดไม่ถึงรถมันก็ไม่คลายเหมือนกันนะครับปัจจัยมันอะมีเยอะแต่ที่ผมแก้หลักๆเลยก็คือแก้ชุดนี้แหละสำคัญที่สุดเลยนะครับชุดอื่นแก้ไม่หายนะครับจนต้องย้ายมาแก้ชุดนี้นะครับอ่าทีนี้เราก็ลองหมุนดูนะครับ หมุนดูนะครับ แบบนี้ นะครับ ถ้าหมุนแบบนี้ได้นะครับ แสดงว่านะครับ เนี่ยเวลาบีบคลัตช์เนี่ยคลัตช์มันก็ต้องคลายนะครับถ้ามันหมุนได้ แต่ถ้าหมุนไม่ได้นะครับหรือหมุนไปแบบฝืดแบบฝืดแบบฝืดมากหนืดแบบเนี้ยนะครับคลัตช์มันก็ไม่คลายเหมือนกัน นะครับอ่าเนี้ยเราก็ลองยกดูแล้วก็หมุนนะครับแล้วก็ลองเอาลงไปหน่อยนึงนะครับลงหน่อยนึงแล้วก็หมุนดู นะครับลื่นหรือเปล่านะครับ อ่าเพราะว่าแผ่นคลัตช์น่ะโดยปกติแล้วนะครับยิ่งโดนน้ำมันมันก็ยิ่งหนึบนะครับไม่โดนน้ำมันมันจะลื่น แต่ยิ่งโดนน้ำมันมันยิ่งหนึบ นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่สปริงคลัตช์แล้วมาลองดูกัน